นี่มันช้าจังเลยนะเจ้าหมีเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ใช่นี่มันช้าจังเลย ดูสิ
รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเจ้าบอดี้มันไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิไปไหนนะอุ้ย
สวัสดีจ้าสา
กว่าจะเสด็จมานะยะ
ว มาแล้วโอ๊ยขอสะบัดหน่อยก็ไม่ได้
นานมากเลย
บัดอะไรอ่ะนี่ตัวไปไหนยะ
แกรนนี่อะเหรอฉันเห็นอะไรไปเล่นตรงไอซ์สเก็ตตรงนู้นน่ะสาว
อื้อหือสตอมมากเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปดูไป
ว่าไงนะ
ตบมันสิช้าจริงเลยเนี่ย
ตามมาเดี๋ยวฉันพาไปดูสาว วันนี้แหละทางนี้แหละ
โอ้ นี่ คืนนี้ฉันต้องไปดูทิชานะ
ว่าเตือนมาผิดปกติ อะไรนะดูที่ชา
คืน
นิชาอ๋อเหรอ
อืม
แก
อ่ะไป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 
จะดูที่ชาเหรอ
เออใช่ทำไม
ฮะ แกไม่ต้องที่ชาหรอกแกทิชชู่
เช็ดกันยาวเลยทีเนี้ยเมื่อกี้เห็นเล่นอยู่นู่นไงอาจจะ
โอ้ย
อุ้
Let it
ย
อุ้ย
go Let it go เจวีเกยาเวลา Let it go
เอ๊ะ เรา
ไอ้ก็ได้เอากระดาษทิชชู่อุดปากไหน
โอ๊ย เดี๋ยวนะแกรนนี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยสาว
ฉันน่ะเหรอฉันน่ะแต่งตัวเป็นเอลซ่าอยากเขาว่าเป็นเอลซ่า
โอ้สภาพมองยังไงก็เอวเคล็ด
จะบ้าเหรอแล้วฉันจะเหยียบแกให้เลยมาว่าฉันหน่อย
นี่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 ทุกคนชอบเพลงนี้ปะจังหวะเนี้ยชาชาชา
ฮะ เพลงอะไร
ชาชาชาอ๋อชาชาชา
ชาชาชา ชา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 
นี่แน่นี่แน่
อีนี่คิด
นี่แน่นี่
จ้าจ้าจ้า
พวกเราไร้สาระกันเกินพอแล้วนะ
เพิ่งรู้เหรอ
พวกเราต้องไปคอนเทนต์การเร็วตามมา
ตามมาเร็วพวกไม่มีสกุลชาติ
เดี๋ยวเราจะตกรอบเดอะเฟสนะ
มี หลบไป
สภาพ
พวกแดงฉัน
ไปฉันไม่เดินพรมแดงจ้ะที่นี่เขาให้
ไอ้พวกแกเดินไปก่อนเลยฉันน่ะฟินาเล่บอกไว้ก่อนเลย
ฉัน
ไหนฟินเดเล่
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยอะ
นี่ ฟินาเล่ไว้ก่อนเลย
โชว์โชว์
ฟินเดเล่หรือเนสเล่เนี่ย โอ๊ยเขาผิดไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหน
ผิดอันผิดอันผิดอัน
อุ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
โอ๊ยผิดอันผิดอัน อ๋อถูกยังอ๋อถูกแล้วนี่หว่าเออถูกแล้วถูกแล้ว
อันไหนเอาสักอันเอาอันไหน อันเอา
เมื่อคืนก่อนคริสต์มาสและเอลฟ์ของซานต้ากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในเทศกาลที่กำลังจะมาถึงฮอลลี่เอลฟ์หัวหน้าการผลิตของเล่นซานต้ากำลังไปที่ออฟฟิศของซานต้าเพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าตอนที่เธอสังเกตเห็นประตูของเขาก็เปิดกว้างขึ้นมาแล้วก็
ยาฮู ของขวัญเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะซานต้า ฮัลโหลซานตาคลอส ซานต้าอยู่ไหนคะ
ขณะที่เธอกำลังเข้าไปข้างในเธอสังเกตเห็นว่าออฟฟิศของเขาเนี่ยถูกทำลายไปหมดหน้าต่างก็ถูกทำลายแล้วมีเหมือนมีรอยเท้าแบบมนุษย์
ใช่เลย ใช่เลย
ใช่เลยคืออะไร
โอ้ไม่นะ มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่
มีกระดาษวางไว้ตรงนั้นน่ะซองผนึก
เอาขาวเหรอ
เดี๋ยวซองขาวลาออกแล้วอันนั้น
ไล่มันออก
ฮะนี่มันอะไรกันน่ะ
ใครก็ตามที่ได้อ่านข้อความนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าเป็นฉันเอง หากพวกนายต้องการจะพบกับซานตาคลอสอีกครั้งแล้วก็ให้มาพบฉันที่ใต้ผืนน้ำแข็ง ไม่อย่างนั้นแล้วก็จิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสและเจ้านายที่ร่าเริงของพวกนาย จะต้องสูญสิ้นไปในวันนี้ จากเอ
อะไรเนี่ย
โอ้ยหนาวหนาวทำไมแกไม่บอกว่ามา winter มาหิมะฉันจะได้แต่งตัวแบบหนาวหนาวว่าใจไหมดูหนาวหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ก็แกเล่นแต่งตัวซะอย่างนั้น
ตัวฉันสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้
พวกแกแต่งตัวอะไรกันเนี่ยโหไม่ได้ครึ่งของฉันเลย
ฉันมาก
ไม่ได้ขึ้นเลยคือความทุเรศ
โห <laughs>
นะ
เขาบอกให้ไปซานต้าเวิร์กช็อปทางนี้
นี่แก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกเลิกเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วเหรอฮะ
ให้ข่าวอะไรบ้าเลยนี่
ตัวอีนี่ผีขนุน อีบอนี่
เออใช่หมีขนุนเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่
แหม ดูดีตายแหละผีตายซากอย่างแกนี่
อะไรจะเป็นเอลซ่าอ่ะ
เอลแคทนะดิ
ทิกเก็ตเบอรี่รอเดี๋ยวรูดี้กลับมาก่อนทินเซลไปนะทำอะไรนะ ฮะเธอหมายถึงอะไรอะเพนเซอร์เดี๋ยวนะ
เอ๋สวัสดี นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่งานไม่ใช่งานของซานต้าที่ฉันคิดเอาไว้นะ
ซานต้าซานตาคลอสเขาหายตัวไปแล้วเขาโดนลักพาตัวไปโดยใครบางคนที่ต้องการที่จะทำลายวันคริสต์มาสถ้าเราไม่สามารถช่วยซานตาคลอสได้ทันเวลาจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสก็จะสูญหายไปตลอดกาล
ไอ้ใหญ่นะ ใครกันในโลกนี้ที่อยากจะลักพาตัวซานตาคลอสไป เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีร่าเริงนี่
เบาะแสเดียวที่ฉันค้นพบคือซองจดหมายลึกลับที่วางอยู่บนโต๊ะของซานต้าในคืนที่เขาหายตัวไปมันบอกว่าถ้าพวกเราต้องการพบซานตาคลอสอีกครั้งเราจะต้องไปหาพวกเขาใต้ผืนน้ำแข็ง
จดหมายยึกยับฉบับนี้บังเอิญมีลายเซ็นเป็นตัวเอพิมพ์ใหญ่
ใช่แล้วเธอรู้ได้อย่างไรนะแต่ช่างมันเถอะเธอเห็นไหมว่างานสุดวิเศษของเรานะเป็นหายนะโดยสิ้นเชิงเอลฟ์คนอื่นๆกลัวมากจนไม่สามารถทำตามคำสั่งของขวัญสุดท้ายที่เราต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์
ฉันคิดว่าฉันจัดการเรื่องราวพวกนี้ได้อย่างแน่นอนเราสามารถจัดวางของขวัญเพื่อช่วยเหลือซานตาคลอสได้เพียงแค่บอกฉันว่าพวกเราต้องทำอะไร
โอ้พระเจ้าฉันขอบคุณมากเลยนะตัวเธอ ขอโทษทีที่ไม่ได้แนะนำตัวก่อนหน้านี้อ่ะฉันชื่อว่าฮอลลี่นะเป็นหัวหน้าของเอลที่คอยผลิตงานทางฝั่งขั้วโลกเหนือนะเราเพียงต้องการให้คุ คุณเนี่ยช่วยจัดของเล่นให้ถูกต้องภายในกล่องของขวัญที่เรากำหนด ก่อนที่ของเล่นนั้น จะลงถุงของขวัญของซานต้า พวกเรามักจะทำงานกันอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก ดังนั้นโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าของขวัญนั้นครบถ้วนหรือไม่
เราต้องเติมของขวัญ 28 ชิ้นภายใน 2 นาทีก็คือของขวัญแต่ละอย่างที่ ตามสัญลักษณ์อ่ะเราต้องเอาลงให้ถูกกล่องปะ
นี่แกจะบ้าเหรอมาทำงานแทนซานตาคลอสอยู่นะฮะ
โอเคเลย
เร็วๆมีเวลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยคนนี่ไงรถไฟรถไฟ
เดี๋ยวอะไรก่อน อะไรก่อนอะไรก่อนเนี่ยคน
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
คน เฮ้ยทัน
ไดโนเสาร์นี่เนี่ย
ใส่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 
นี่มันมีของ4ชิ้นฉันเอามอเตอร์ไซค์แล้วกันพวกแกใส่
ตุ๊กตา
เห็นอะไรก็ใส่นั้น
นี่เราจริงจังเลยนะเนี่ยตุ๊กตาโอเค
จริงจังจริงจัง
จริงจังจริงจังมากจริงจังมาก
จริงจังเกมมิ่งบอกไว้ก่อนเลย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ไหนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์อยู่นี่ผู้หญิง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 นี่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 ผู้หญิง figure figure นี่ไงอะไรอะ
ผู้หญิงสองคน เฮ้ยนี่
figure figure ผู้หญิง
แล้วก็
นี่ไง
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่ไงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ล้านปีนี่ไง
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะนี่ปุ๊บ
ใส่ใส่ใส่
เร็ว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 
เร็วมาก
ใส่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 
เร็วเร็ว
เวลาจะ
ใส่
เร็วใกล้จะหมดเวลา
หมดแล้ว
แล้วเวลาจะหมดแล้วเหรอ
แล้วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
จะทันไหมเนี่ย
ใส่เลยใส่เลยเร็วใส่เลยเร็ว
เร็ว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 
จะทันไหมเนี่ย
ใครจะทันเนี่ย
โอ้ยของมันไวของมันไว
จะผ่านไหมล่ะเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
เร็ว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 เหลือเวลานิดเดียวแล้วเร็วเร็วเร็วขยันทำหน่อยเร็วนี่
เร็วเร็วไม่กี่อันเร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว
วาง
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
โอ้ยทันโอ้ย
ทันไหม เย้
ทันทันทัน
ว้าวพวกเธอทำได้ดีมากเลยขอบคุณนะเธอน่าเสียดายที่ฉันต้องอยู่ข้างหลังเพื่อให้แน่ใจว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่ถูกไฟไหม้หมดก่อนที่พวกคุณจะพาซานตาคลอสกลับมาในตอนนี้พวกเธอจะต้องเดินทางไปที่ถ้ำน้ำแข็งโดยฝ่าป่าไม้อุปสรรคแคนดี้และขอความช่วยเหลือจากพวกกวางเรนเดียร์และพวกเขาก็จะพาพวกเธอไปที่นั่นเองชะตากรรมของวันคริสต์มาสอยู่ที่เธอแล้วขอให้โชคดีนะ
เราต้องไปป่าตรงนู้นเลย
โอ้โห
ใช่เราต้องไปป่าตรงนู้นฝั่งนู้นน่ะ
ต้องกระโดดเหรอเนี่ย
อ่ะงั้นไปเลย
ดีพวกหล่อนพวกหล่อน
กระโดด เดี๋ยว
พวก ว่า
เอา
เจ้าหมีติดน้ำแข็ง
โดนแช่แข็งไปละ
โทษนะ
เอาเดี๋ยวเจ้าหมีเจ้าหมี
เออหอเราห้ามโดนน้ำถ้าเราโดนน้ำเนี่ยเราจะถูกแช่แข็งพวกหล่อน
ไอ้หยาฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันคือเจ้าหญิงน้ำแข็ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้หยานี่เอลซ่าเซินเจิ้นมะเนี่ย
เอลซ่ากอฟเอลซ่าจีนแดง
เดี๋ยวนะแล้วทำไม
ไอ้หยามาไง
ไม่ลงน้ำแข็งล่ะเอลซ่า
ฉันไม่หลอกก็บอกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งไงว้ายแกโดนน้ำ
ว้าย
เหยียบไป
แข็งได้ไงเจ้าต่อ
อ๋อต้องละลายน้ำแข็งให้ตัวเอง โอเค อ๋อไม่งั้นตายโอเครู้แล้ว
โอ้
โอ้ยยากแล้วเนี่ยเออแล้วก็โอ้ยแล้วโดนกลับไปอีกฮึบ เฮ้ย อ๋อเราช่วยได้กด E ช่วยเพื่อน
ใช่ช่วยฉันไปเกิดใหม่
ช่วยเพื่อนแต่ก็กลับไปอยู่ที่เดิม
อุ้ยจึ๊บดึง
ช่วยทำไม
ดึง ดึงอุ้ยถึงอยู่ถึงอยู่โอเคถึงไหมอันนี้โอเค รอดอยู่อ๋อมันยากตรงแค่กระโดดตรงนั้น
มันยากทุกตรงแหละแกตอนเนี้ยฉันโดดกันฉ่ำเนี่ยเรียบร้อยแช่แข็งอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้โอ้โหต้องกระโดดไปแบบรวดเร็วอ่ะเนี่ยมาจะได้มาทุกคนเป็นกำลังใจให้ต่อตอร์ปิโดด้วย
โอ้
ไป
โห
ฮึบ ฮึบจุ๊บ
จะตายแล้วเนี่ย
ฮึบจุ๊บ ฮึบจุ๊บ เฮ้ยจะถึงแล้วทุกคน
สู้เจ้าต่อตอร์ปิโดแกต้องทำได้นะยะเพื่อทีม
ทีมบ้าอะไรล่ะไม่ช่วยกันเลย
แล้วก็จะช่วยแกอยู่เนี่ยดูดิ
หมีร้องเสียงหลงอย่างนี้ชัวร์เลย
เฮ้ยเย่เย่รอดแล้ววู้ฮู้
อะไรเนี่ยมาช่วยเอลซ่าก่อนตอนนี้เอลซ่าเอลจะเคล็ดจริงๆแล้วเนี่ยโดดเอาโดดเอาเนี่ย
เอลซ่าจีนแดงปะเนี่ย
โอ้ยมีการปีนอีกเหรอปีนหน้าผา <laughs> โอ้ ปีนหน้าผาอ่ะลองปีนดูนี่มันอะไรเนี่ยแมปอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย ฮึบอุ้ยอุ้ยลัดได้ลัดได้
พยายามเข้านะพวกฉันเป็นกำลังใจให้โดดดึงอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักที
เรียบร้อยฉันถึงแล้ววู้ฮู้
อาจารย์มนุษย์พวกนายมาทำอะไรกันแถวนี้เนี่ยฮะ
อยู่ดีว้าวฉันได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนายมาเยอะมากฮอนยี่ส่งพวกเรามาต้องการความช่วยเหลือให้นายไปช่วยซานตาคลอสที่ถูกจับตัวไปไงเขาถูกกักขังในธารน้ำแข็งโบราณทางทิศทางใต้เราต้องการกวางเรนเดียร์ของพวกนายไปส่งเราให้หน่อย
โอ้ไม่นะฉันว่าแล้วต้องมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่ซานตาคลอสไปเรียกพวกเรากลับไปทำงานการเดินทางไปทำหิมะนี่มันยากลำบากมากเลยนะโดยเฉพาะตอนมีพายุหิมะประหลาดเกิดขึ้นนะเตรียมตัวให้พร้อม
เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวกวางจะช่วยพวกเรากวางเรนเดียร์
ก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฮะ ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ทันละ
หมี
ขี่กวางเรนเดียร์แล้
ไปโลด
วอันนี้คือ เดี๋ยวนี้คือต้องหลบเลยอะไรเนี่ย
หลบหลบเอา
เอาอันนี้เข้า
อ๋อเข้าห่วงเข้าห่วงเข้าห่วง
ห่วงจะเป็นเหมือนช่วยทำให้เร็วขึ้น
วู้ฮู้ ขี่กวางเรนเดียร์แล้วเขาจะพาเราไปหาซานตาคลอส โอ้ยครั้งแรกแล้วเนี่ยที่ขี่กวางเรนเดียร์ปกติมันต้องลากรถเข็นไม่ใช่หรอได้ขี่ไปเลย <laughs> วู้ฮู้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อุ้ยฉันแซงอันดับหนึ่งเลยพวกหล่อนตามฉันไม่ได้หรอกฮ่าฮ่า
ก็ตามอยู่อะสาว
กำลังตามอยู่อ่ะ
รอด้วยพวกช็อกโกแลต
นี่ คืออะไร
ไม่รู้ ทำเข้ามา
เฮ้ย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 นี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้ สามารถพาพวกนายมาไกลในสุดแค่นี้แหละนะตำนานที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ระวังตัวกันไว้ด้วยนะทุกคนซานตาคลอสและจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสอยู่ในมือของพวกนายแล้วฝากด้วยนะ โอ้ยเหนื่อย
ขอบคุณนะรูดี้
ไม่เป็นไร
แกเป็นควางเหรอ
ฉันเป็นคนสวย
ฉันคุยกับรูดี้
สวย
ไม่ใช่เจ้าหมี
ฉันสวยกว่าอย่า
วันแกรูสิว
อะไรอีก ฉันรีบนะฉันรีบฉันไปก่อนนะ
อยู่หิว
ฉันไม่รู้ฉันนั่งอยากเที่ยว
ใครมาได้กับฉันอะ
ไปด้วย ไปด้วยขอไปด้วย
มันมี
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
นี่ให้เล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันว่าแปลกละ
ทำไมกำตายเหรอเมื่อกี้ตาย
น่าจะตายแหละไปทางไหนกันน่ะ
อ๋อแกดี้มาแล้ว
อ้าว โอ้
ไม่ใช่แกดี้
เอลเคส
อยู่
สิ
ได้ละ
ด้านขวาใช
เอลเคสมาแล้ว
่
เอลเคสถูกทาง
อย่าไปพวกหน้า
เหยียบอะไรล่ะ
ไม่ผ่านมาตรฐาน
เดี๋ยวนะไอรถลากเนี่ยใช้ของพวกเราป่ะเนี่ย
สงสัย
นั่นน่ะสิประตู
เอามาช่วยกดหน่อยเร็ว
กดอะไรอ่ะนี่หรอ
ใช่
ใช่
เออซ่าละลายน้ำแข็งสิ
นั่นแหละ
นี่ฉันละลายแล้วย่านี่เปิดประตู
ไอ้ซานตาคลอส
ผู้ชาย
ซานตาคลอสนั่นนายเหรอ ฉันมาช่วยนายแล้วนะเร็วเข้าพวกเราเราจะต้องกลับถึงงานให้ทันเวลานะ
ซานตาคลอสไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะเจ้าพวกเด็กน้อยผู้โง่เขลา และไม่ควรได้รับความสุขหรือความดีงามในวันคริสต์มาสแม้ว่าซานตาคลอสจะเป็นกำลังใจที่ดีให้พวกแกแต่ถึงกระนั้นพวกแกก็ไม่ใช่เป้าหมายของฉันอยู่ดีเวทมนต์คริสต์มาสของเจ้านี่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นและมีพลังและฉันจะใช้พลังนี้กำจัดพวกแกให้สิ้นซาก
กาเมยอน จุดอ่อนของแกมันน่าจะโยกชิ้นดีแกไม่สามารถเผชิญหน้ากับฉันได้ตรงๆแต่แกกลับใช้ซานตาคลอสมาสู้กับฉันเนี่ยนะตอนนี้ฉันกำลังจะช่วยซานต้าและจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาส
ช่างโง่เขลาจริงๆเลยสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยแกเดินเข้ามาติดในกับดักของฉันเพื่อช่วยเหลือชายที่น่าสมเพชคนนี้เนี่ยนะ <laughs> เพราะจิตวิญญาณดั้งเดิมของเจ้านี่ฉันเลยไม่สามารถดูดพลังวิญญาณของมันได้เต็มที่แต่ว่าถ้าเป็นพวกแกแล้วก็มันจะต้องตกเป็นของฉันอย่างแน่นอนเข้ามาเลย
ว้าอะไรเนี่ย
ไม่ไง
ลางไม่ดีละ
ไม่ไง
ซานตาคลอสบ้าไปแล้วเอลซ่า
ซานตาคลอส
ใช้น้ำแข็งใส่มัน
ซานตาคลอสจะมาทำลายพวกเรา
ใช้น้ำแข็งใส่มันว้าว
โอ้
เฮ้ยของขวัญของขวัญนี่แหละปลาใส่มัน
นี่ไง ปลาของขวัญใส่มันเร็วปลาของขวัญนี่
ปลาใส่โอ้ยกระโดด
นี่นี่ นี่เอาไปกิน
กระโดด
โดดนี่แน่อย่า
กระโดดจึง
ปาใส่มัน นี่แต่ปาใส่มันปา
ปลาใส่มันปลาใส่มันฮะ
เลยสิ
ใส่มัน
เอาของขวัญปลาใส่หน้ามันปลา
เอ๊ะ
ปาเฮ้ย
หน้ามันเนี่ยปลา
มา
นี่แน่
หน้า
อีกแล้ว
เอาของขวัญมานะ
มัน
ลบ
อุ้ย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 นี่แน่
ว้าปลา
นี่แหละ
นี่แน่ตบ
หน้ามัน
ปาใส่หน้ามัน
เลย
เอาเหรอ
ปาใส่หน้ามัน
ปลาหน้ามัน
อย่า
มันหัวล้อมันหัวล้อ
ปลาใส่หน้ามัน
อุ้ยอุ้ยหัวเราะเหรอ
ตีหน้ามัน
ปะ
ตบของขวัญเลยนี่แน
นี่
่
นี่
ไง
เรากระจาย
อะไรอ่ะ
นี่ไง
กันตายกันไหม
ฮะ
ว้าย
เฮ้ย
นี่ไง
นี่แน่ตบของขวัญเลย
นี่ไงไอ้ขนม
นี่แน่ อะไรอ่ะแค่ฉันเต้นเพลงชาชาชาเนี่ยนะ
นี่ไง ไอ้อาหาร เอาคุณอย่าไปนี่อีกทีสิ
วิ่ง
ฉันชอบเพลงชาชาชา
ชะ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 
ชาชาชา ชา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 
ชะชะ
ชาชาชา
ชะ ชะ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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเก็บของขวัญแล้วมันฮิวตัวเองเหรอ
ไม่มันเก็บของขวัญปลาใส่หน้ามันนี่ดูสิลองปลาใส่
นี่แบบนี้ด้วย
ลดให้เลือดมันลด
เฮ้ยต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส
โอ้ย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 
ว้าว
ปาต้นไม้ใส่
โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว
อันธพาลนะแกเนี่ยฮะ
ต้นคริสต์มาส
หลอกก็ไม่หลอกไอ้ตาไอ้ที่ขาตาขาว
เฮ้ย
นี่ไง
ว้าย
นี่ไง
ใช่รังแกผู้หญิงตัวเล็กๆ
ใช่
ทำงี้ได้ไงอ่ะ
อย่างแกเขาไม่เรียก ของแกไม่ตัวเล็กของแกตัวใหญ่
บูลลี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้า ว้า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่นะ
โดนแช่แข็งว้า
โอ้ my god
โอ้
oh no
นี่แหละปลา
ช่วยด้วยไอ้พวกกระเทยช่วยฉันหน่อยสิเร็วๆ
ช่วยอยู่นี่ไงสาว
ช่วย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 อยู่
แกสิกระเทย
แกสิกระเทย
แกแหละว้าวว้าวว้าว
แกกระเทย นี่เนี่ย
นี่อย่าตอบเลย
นี่เนี่ยปลาใส่หน้ามัน
ตอบเป็นของขวัญ
นี่เนี่ย
มัน
โอ้ย
ว้าย
ทำไม
เชื่อ
เจ้าหญิงเอลซ่าดูไป
มันเก่งจัง เดี๋ยวเยอะไปป่ะ เยอะไปป่ะจะตายแล้วเนี่ย
เนื้อมันเนื้อ
ช่วยด้วยค่ะหัวแดงโดนแช่แข็งค่ะ
ปลาใส่หน้ามันปลาใส่หน้ามันอุ้ย
เรียบร้อยเออซ่าไม่น่าจะโดดแช่แข็งได้
ฉันคือเจ้าหญิงน้ำแข็งฉันก็หลบในน้ำแข็งว้าว
ว้าวแล้วกูมาดิไปไหนอะ
แล้วโดนแช่แข็งแล้วลอยบักขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ไม
อะไรอะ
่
มันจงใจคุณบอดี้อะ
เหลืออยู่สามคน
คูบอดี้ตายไปแล้วไม่เลยจะตกตะบิโดเราต้องทำเพื่อคูบอดี้
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเอาของขวัญปาใส่หน้ามัน
ของขวัญปลาใส่หน้า
ไอ้ไรของเป็นของขวัญเลยจ้านี่แน
นี่ไง่
บังอาจยะ
นี่ไง
นี่
ลบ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 
โอ้โห
หลบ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 
นี่ไง
นี่แหละนี่แหละเนี่ยของขวัญของขวัญ
แม่ ไม่ได้แอลฉันเหรอ
นี่ไง
ของขวัญ
อยากตบด้วยของขวัญตบด้วยของขวัญ
ของขวัญของขวัญนี่ไงโอ้ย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 
เฮ้ยลบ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 
อุ้ยมาเป็นคลื่นเลย
นี่ โอ้กวางเรนเดียร์ก็
โอ้ยฟางเลย
นี่ไง
มา
เดียว
อะไรอ่ะอย่าบอกว่าหมุนนะ
โอ้ยมันวิ่งไล่ตามฉัน
อุ้ยเอลซ่าเอลซ่าเอลยอกเอลยอกเอลยอก
เออฉันโยกแล้วจริงๆนะเนี่ย
ทำเอลยอกเหรอฮะ
พา
ฮะเอลยอก
นี่แน่
ยุจะบีข้างหลัง กล่องอยู่นี่
มีกล่องของขวัญมาแล้วตบเลยนี่แน่เพีย
ตีไปตีแดะตีตีตีปาใส่ หลบได้อึ๊บหลบได้
ยิ่งหลบได้อยู่
โอเคยังหลบได้อยู่สบาย
ว้า
ชึบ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 หลบได้อยู่หลบได้หลบได้โอ้โหโหดมาก
ขอบใจมากๆเลยจ้า
อะไรอ่ะ
ตัวเธอ
นี่แหละ
นี่ตบเลยนี่แน่ประกาศ
ว้าว
ไปด้วย
นะให้ฉันช่วยให้นะจ๊ะเธออย่า ว้ายมันเตะฉันช่วยด้วยมันไล่เตะฉันไอ้ยามันเตะยายแล้วจะต่อช่วยหน่อยนะ
ช่วย
ช่วยอยู่
จะเจอฝ่ามือมนุษย์ยูเอ้าไม่ทันนี่แน่
ดีมากวันหลังไม่ต้อง
เดี๋ยวเพิ่งรู้ว่ามันช่วยได้
นี่แน่ฝ่ามือมนุษย์ยูตบของขวัญ
ว้า
เอลเคใจเอลเคตบกันอยู่ เรียบร้อยควิกตบไป
เอวโยกเอวโยก
โอเคหลบได้อยู่
อุ้ยนางเล่นเนี่ยเหรอนี่แน่เจอสุดท้ายจะกินเรียบร้อย
อันนี้ เรียบร้อยแล้วเหรอจริงเหรอ
ไอ้ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอยายโดนไปแล้วนี่แน่มันลอยขึ้นไปแล้วเจ้าต่อ
ยังอยู่
โอ้วันอันแสนสุขของฉันผ่านมานานหลายยุคหลายสมัยแล้วที่ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าปีศาจที่ทรงพลังขนาดนี้ฉันไม่รู้จะกล่าวคำขอบคุณยังไงกับพวกเธอขอบคุณมาก
ด้วยความยินดีนะซานต้าไปฉลองคริสต์มาสสุดอลังการทั่วโลกกันเถอะอากาเมนอนสามารถใช้ระยะเวลาในร่างมนุษย์ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น
โฮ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  Merry Christmas นะ พวกนายจะอยู่ในรายชื่อคนพิเศษของฉันตลอดไปเลยเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องออกไปจากที่นี่แล้วฉันมีของขวัญที่ต้องไปมอบให้กับทุกๆคน
ในขณะเดียวกัน ว้าวว้าวว้าว ปาร์ตี้ครั้งนี้ฉันเลี้ยงเอง
มีตังค์จ่ายไหมยะได้ข่าวว่ายืมตังค์ฉันยังไม่คืนเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงด้วยความสุขของเหล่าเอลฟ์และซานตาคลอสที่ได้แจกของขวัญให้กับทุกๆคนในวันคริสต์มาสและทุกคนก็ได้มีความสุขดังที่ใจตัวเองปรารถนาในวันคริสต์มาสนั่นเอง